ตัวนี้เป็นสองลานเรือนที่สิบนะฮะครับผมตีแทรกขดฮะหน้าโลหะ อ่าเฉพาะวงในนี่ประมาณสักเจ็ดนิ้วได้ครับผมเข็มดำเล็กดำ มองเห็นชัดเจนนะ ตุ่มทองเหลืองหนักๆเลยฮะ ครับตีแทรกขดนะ ครับ ลองฟังเสียงนะฮะ เสียงดังดีนะฮะผม ตู้นอกนะฮะเดิมๆไข่ปลาสีเดิมนะฮะไข่ปลาเรียงโอเคครับ ตัวนี้เรือนที่สิบครับ สองลานเยอรมัน